กับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสักที่รายการแห่งความเกลือนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece โอ้ไม่ใช่ละ เล่นเกมจะหลอนแล้วเรา เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการกดเข้าไปเล่นด้วยกันแบบ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ หรือกดจอยเกมนั่นเองนะครับ โอเค เริ่มไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมา ที่จุดสาม จุดตรงนี้ครับ นี่นะครับ นี่ดูตรงนี้เลยนี่นี่นี่ชี้ให้ดูแล้วก็กดเข้ามาเลย กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาชื่อผมเลยนะครับ ถ้าจะเล่นกับใครก็ ให้ค้นหาชื่อคนนะครับ นี่ตรงข้างบนนั่นแหละ ตรงรูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ นี่ผมก็จะเป็น เอฟ โอ ไอ นะครับ นี่ชื่อผมก็ประมาณนี้แหละ นี่กดเข้าไปแล้วใช่ไหม นี่ก็เป็นแบบนี้ก็กดเข้าไปเลยในตัวนี่ ก็ทำการโหลดนะครับ จากนั้นก็มากด สามปุ่มข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดูตรงนี้เลยครับ นี่เลยนี่ เราก็ทำการกดเข้าไปกันนะครับ นี่ก็กดคำว่า follow ครับ อันแรกสุดเลยครับ พอกดแล้วก็จะ สามารถเพิ่มได้นะครับ มันจะมีตัวเลขขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ดูนี้นะครับ จาก ยี่สิบแปด จะเป็น ยี่สิบเก้า นั่น โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว สามารถเข้าไปเล่นด้วยกันได้
Wow.
กดใหม่ กดใหม่ นี่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ แค่นี้ คอยดูเราไปดูตอนเข้าไปเล่นด้วยกันนะครับ แบบไม่ได้เป็นเพื่อนนะ นี่ยังไม่ได้กดเพิ่มเพื่อนเลยนะ นี่นี่ดูนี่ โอเค ไม่เป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยเถอะ โอเคครับ ผมได้เอาเครื่อง หนึ่งของผมออนเกมเข้าไปแล้วนะครับในการพิมพ์ชื่อแล้วก็กด จอยเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่เห็นไหมมีคำว่าจอยแล้ว นี่แค่นี้ก็สามารถเข้าไปเล่นด้วยกันได้แล้ว กดเลยนะ นี่ แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว ง่ายๆมากเลย ไปดูนะครับ เราเข้าวันพีลีเจนนี่ใช่ไหม รอสักครู่นะครับ มันอาจจะโหลดนานไปนิดนึง นี่แหละ จอมืดจอดำเหลือเกิน โอ้ อะไรเนี่ย อืม โอเค ได้แล้วครับ มาแล้ว นี่เลย แค่นี้ก็เล่นได้ละ เล่นด้วยกันได้แล้ว แบบไม่ต้องเพิ่มเพื่อนกันยากเลย แค่เนี้ยก็เล่นได้แล้ว แบบไม่ต้องเป็นเพื่อนกันยากเลย นี่เราก็เข้ามาตรงนี้แล้วครับ นี่นะ นี่ไง ตัวผม นี่ โอเคครับ คลิปประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะครับ บายครับ ผมไปแล้วครับ ไปแล้วครับ